ตาตาย
หลังจากคลิปที่เรานะทุกคนที่เมนดี้นั้นได้พ่ายแพ้แล้วก็ เมนดี้นั้นก็ ต้องตามมาถึงด่าน3นะทุกคน
ก็ โหฉันแพ้ ไม่น่าเลย
เฮ้ยมี free items ด้วย yes sir เฮ้ยมี free items เราได้อะไรมา เราได้โซน magnet sheesh เราได้ gift box มาเปิดกันนะทุกคน เราได้ TNT ด้วยอ่ะ Oh my god ระเบิดโคตรใหญ่เลยอ่ะ เธอจะไม่เชื่อมินดี้ว่า TNT แบบกล่องมันทำอะไรได้บ้าง เธอจะไม่เชื่อ
ฉันเชื่อ
โคตร OP อ่ะ อ๋อใช่เราซื้อ pickaxe อันใหม่ได้แล้วนี่ Yes sir เราซื้อ pickaxe ที่ดีที่สุดในด่านนี้ได้เลย Easy easy เรา one shot อะ เรา one shot ทุกอย่างเลยอะ75เออเราคิดว่าเราจะไปขุดที่เดิมดีกว่า เพราะที่เดิมเราได้เงินเยอะกว่า เหมือนมันไม่ค่อย work เพราะ pickaxe นี้ OP เกินสำหรับด่านเนี้ย เอ้ยจานนึงไปที่พีระมิดเลยดีกว่า ไปดูตรง upgrades ดีกว่า bro ตอนนี้โคตรดีเลย
เจอหีบอ่ะ
ฮะ มีหีบด้วยเหรอในเกมเนี้ย What Pickaxe event อะไรได้ คนแพ้สามารถใช้ได้นะ Pickaxe แบบ event หรืออะไรอะถ้ามี What do นั่นมันอะไร ฮะมีกระเป๋าด้วยเหรอเพิ่งรู้นะ Gadgets
คืออะไรกุแล
มี gadget อยู่เยอะๆไม่รู้ว่าแต่รู้เราต้องรีบหาหีบให้ได้ ทุกคนซึ่งถ้าทุกคนไม่รู้
แค่เกลือฉันอะ
จากคลิปที่แล้วนั้นมินดี้นั้นได้พ่ายแพ้ให้กับเราแล้วก็ถ้าทุกคนไม่รู้ คนพ่ายแพ้นั้นก็ ใช้ได้แค่ pickaxe จากด่านที่แล้วนะทุกคน สมมติมินดี้อยู่ด่าน2มินดี้ใช้ได้แค่ pickaxe ด่าน 1แต่ถ้ามินดี้อยู่ด่าน3มินดี้ใช้ได้แค่
ด่านหนึ่ง
pickaxe ด่าน
ด่านสอง
2ใช่แล้วทุกคน แต่ว่า twist ก็คือคนที่แพ้นั้นจะได้สัตว์เลี้ยงมาด้วย ซึ่งเมื่อพวกเราไปถึงด่าน 5 มันจะมีฟีเจอร์แบบใหม่ Spin the Wheel จะได้แฟร์ๆสำหรับ ทั้งสองคนอะนะ ซึ่งทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็เกมนี้นั้นชอบ Pet Mine นะทุกคน
โอเค อุ้ยตอนนี้เรากำลังใกล้แล้วใกล้ไปด่านต่อไปได้แล้ว yes yes yes
ไก่ in your dreams ไก่ in your dreams
อะไรคือไกด์อินเดียดี
ไก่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 
ไก่เหรอไก่
เออไก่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  เออ
อืม
ก็เธอบอกใกล้แล้วอะ
ก็ใช่ไงก็ใกล้ไง
อะกำลังขุดลงไปเฮ้ยนี่มันอะไร แคคตัสให้เยอะ จริงแคคตัสให้ตั้ง1,000เลยเนี่ย เออวางระเบิดในนี้เลยดีกว่า โอ้ ชีชเฮ้ยจะพูดจริงๆไดนาไมต์ก็เหมือน OP กว่ากล่องนะ ไม่ค่อยรู้อะตัวฉันอะ
กล่องอะไร
กล่องระเบิด Blue Topaz Ore Easy กูได้เพจแจ็คพอต อุ้ย
อีกนิดเดียวเองอ่ะโห
ตอนนี้ อีกไม่กี่บาทเราจะไปถึงด่านต่อไปได้แล้ว เธอ ยังอยู่ตรงนั้นอีกเหรอที่เธอยังขุด coal เหรอ coal for Christmas ที่เธออยากได้เหรอ ก็ coal ก็เธออยากได้
เออ
coal สำหรับ Christmas ไม่ใช่เหรอ
ใช่ ฉันไม่อยากได้อะไรนอกจากโคแล้วล่ะ
อืม
ฉันเจอ ornament แปลกๆด้วย
or อะไรคือ ornament เพราะว่าเราเจอ ancient ore Oh my god ได้มา4,000 บาท ชีช
หยุดชูช ชูช
ชูชีชูชาชูชี
相熊将金钱上学书。
อืม ดูดีกว่าอีกกี่บาทถึงจะไปด่านต่อไปได้ ประมาณ 60K ได้กุญเราได้พีระมิดคีย์มาจากไหน กระโดดลงมาแล้ว private mine เราชอบที่มันมีแบบ private แบบที่ขุดอะแบบ private ของแต่ละคน แต่ไม่ได้เธอยังถึงตรงนั้นอีกนานกว่าเธอจะไปถึงด่านต่อไปฮะ แต่ถ้าเธอไปด่านต่อไปเธอก็สามารถใช้ขวานจากด่าน2ได้นะ ด่านที่เธออยู่ตอนเนี้ย ถ้าเธอเกิดเธอไปด่านต่อไป ไปด่านต่อไปก็ปลดล็อกขวาน ด่าน2ที่ work อย่างเดียวเลยด่าน3ถ้าเธอนั้นฝ่าฟันกฎกติกา เธอนั้นจะแพ้ไปเลยแพ้ทุกตาเลย แพ้ไปรัวๆ
ฝ่าฟัน ฝ่าฟันคือชนะเว้ย
ไม่ฝ่าฟันคือฝ่าฟันฝูงหมาป่าหรืออะไร
อะไร
bro
ใช่ก็ฝ่าฟันแบบข้ามอ่ะ
ก็ผ่านไงผ่าน
ข้าม
ผ่าน
ใช่เหรอเหมือนกันนั่นแหละ
สมมติมันมีอยู่ 900ตัวก็พยายามผ่านมันไง
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
bro ทุกคน
ทุกคนแหละจะพูดอะไร โอ้ พูดเรื่องฝูงหมาป่าอะไรกัน
โอ้ย
เอา เมื่อไหร่เราจะไปด่านต่อไปได้
ไม่รู้ว่ามันแล้วแต่เธอยังเธอช้าเกินไง เป็นไงล่ะ ไม่เลือกที่จะสุ่มสัตว์เลี้ยงเพิ่ม เปลืองเงิน
เออตรงนั้น
โอเค แล้วแต่เธอ
แหละ
Magic Crystal แบบอันแรกเราจะเลือกอัปเกรดมาเร่งสปีดตั้ง 1,800 นะขึ้นมาใหม่ก่อน ต่อไปประมาณ 60K แล้วครึ่งทางแล้วเรามีอยู่ 30K
อุ้ยสัตว์เลี้ยงโคตรเทพอะสัตว์เลี้ยงโคตรเท่อะสัตว์เลี้ยงแบบสัตว์เลี้ยงเราคือแบบขุดตรงที่มีอนิเมนต์นั้นอนิเมนต์สีแดง
โร Mindy ครึ่งคลิปมาแล้วเธอยังไปถึงด่าน3ไม่ได้ก็
ก็ใช่
<laughs> Bro sucks to be you bro.
อะไรก็มันช่วยไม่ได้
อืม ไอโอพวก ores แบบพิเศษมันหมดแล้วอะ ในพีระมิดอะ แล้วก็ใช้ระเบิดยักษ์แป๊บเดียวเราได้เงิน พอที่จะซื้อ pickaxe ที่ดีที่สุดในด่านนั้นแล้วอะ แป๊บหนึ่ง เฮ้ยถ้าเราใกล้เสร็จแล้วนี่
Yes ไม่จริง
เราหนึ่งช็อตได้ทุกอย่าง
อุ้ยอะไรอ่ะ
ฮะทำไมเราโชคดีจังเลยอะ ทำไมเราโชคดีได้จังเลยอะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่หมายถึงแบบเธอโชคดีเกี่ยวกับพวก gadgets อะ รู้สึกเหมือนเกมกำลัง feeling ใจดีกับเธออยู่ตอนนี้นะ
เดี๋ยว
<laughs> แต่เธอขุดนานมาก จะได้ละ
อุ้ยน้อยวะ
เงินกับกุญแจอะไรอะเฮ้ย
อืม
เธอได้อะไรขอดูหน่อย
ไม่ให้ดู
ขอดู
แล้วนั่งขอขุดพวกนี้กัน
Bro ดูก็ไม่ได้ ไม่ได้ดีขนาดนั้นมินดี้
แล้วนึง อะ
เลื่อนลง เลื่อนลงไปกุญแจเธอได้กุญแจพีระมิดเหรอ เฮ้ยเราพยายามจะเอากุญแจพีระมิดมาแต่ก็ไม่ได้
ฮ่าโอ้ โอ้โอ
เฮ้ยนี่มันอาจารย์อูดเวเปิดพลังที่แท้จริงนี่
้
อิสมิตอตออิส มิตอตอบุมบอสลิกไซ
It's me.
นี่มันอาจารย์อูดเวปล่อยพลังนี่
ใช่ เย่
นี่ขอขึ้นไปดูหน่อยด่านที่เธออยู่ราคากี่บาทอะในการไปด่านต่อไปอะอยากรู้จริงๆ
15K 14K
โอเค รู้สึกเหมือนเกมกำลังรู้สึกใจดีกับเธออยู่
ไม่จริง
ระวังนะถ้าเธอพูดแบบนั้นเกมโกรธหรือไม่ให้ของดีเธอนะ
เยอะ
แค่เตือนไว้ก่อน
เตือนว่าเกมมันโหดร้ายเหรอ <laughs> วิส
ที่จริงทุกคนไม่เป็นไรนะถึง
อืม
มันจะมีอย่างหนึ่งที่เรียกว่า Magic Crystal ในด่าน 2 ก็คือเลือกอัปเกรดอันหนึ่งเราเปลี่ยนอัปเกรดนั้นไม่ได้แล้ว ซึ่ง ในแต่ละสล็อต ซึ่งทุกคนต้องกลัวถ้าเกิดทุกคนแบบตอนแรกสุดเผลอเลือก Mining Speed เราไม่ได้เลือก Luck สำหรับ Maximum Luck ทุกคนก็แค่สร้างรหัสใหม่แล้วเทรดให้รหัสเก่า เทรดสัตว์เลี้ยงที่ได้มาจากการโชคดีให้รหัสเก่าแบบสัตว์เลี้ยงแบบรหัสใหม่ก็ใช้อัปเกรด luck ทั้งหมดไงแล้วก็ แบบถ้าเลือกอัปเกรดผิดก็เลือกอัปเกรดใหม่ เอ้ยก็สร้างรหัสใหม่มาเลือกอัปเกรดโชคแล้วก็แบบอะไรแบบนั้น ซึ่งเราเผลอเลือกMining Speed แต่มันก็ OP กว่า 10%โชคอยู่แล้วล่ะเนาะใช่ปะ
อืม
มาถึง ก็สุ่มได้เยอะๆอยู่แล้ว Bro ผ่านมา 13 นาที เธอยังไปด่านต่อไปไม่ได้
เย้ย
Bro เราใกล้ไปด่านต่อไปแล้วเนี่ย เธอมาถึงด่านนี้ เราก็คงไปด่านต่อไปแล้วอะ
โอ้ เกมชั่วร้ายมาก
Gadgets มันน่าจะเป็น hope อย่างเดียวของเธอแล้วนะ พวก gadgets อะ เธอลองเปิดดิ
เปิดเลย
Gadget อะ
เดี๋ยว
ลองเปิดดิอันนึงอะเผื่อมันจะดีอะลอง มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ huge ลองเปิดดิ
หิวเลย
กดกากบาท ดูดิเธอได้อะไร เธอได้รองเท้ากับโชคขอดูหน่อยกดไปที่ ตรงนั้นอะขอดูหน่อยรองเท้ากับโชค increase การเดินของเธอ เพิ่มโชคสุ่มไข่ไป 4%เธอต้องปลดล็อกก่อน สุ่มอีกดิ ถ้าเธออยากสุ่มอีกนะ แล้วแต่เธอ สุ่มอีกไหม
ไม่เอา อ่า อืม
Bro sucks to be you.
หยุดสัก to be you ดี
มีสู้ มีสัตว์เลี้ยง godly ด้วย Exclusive. ดูตอนเธอตอนนี้ดิดูมูลิชิดูลิเวดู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 อืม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 ดูดู ดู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  อีก5,000อ่ะ ทุกคนอากาศโทษนะที่ทุกคนต้องดู Mindy suffer
หยุด ฉันจะไม่ suffer อีกต่อไป ฉันจะไปด่านต่อไปได้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนเตรียมพร้อมดู ทุกคนอยากดูฉัน suffer อยู่แล้วล่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราต้องไปด่านต่อไปให้ได้เลย